สวัสดีครับแซมนะครับจากร้าน CUTBOY นะครับเจอกันอีกแล้วนะวันนี้ก็เดี๋ยวเรามีเรื่องมีดญี่ปุ่นมาคุยมาแชร์กันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเราจะคุยกันถึงมีดชนิดหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยของญี่ปุ่นนะครับใครเห็นปุ๊บก็ร้องอ๋อเลยว่าอันนี้ของญี่ปุ่นแน่ๆล่ะ อันนั้นก็คือมีดปลาไหลครับ มีดปลาไหลเนี่ยนะครับมีอยู่หลายรูปแบบแต่ละรูปแบบก็ขึ้นอยู่กับภูมิภาคที่ใช้มีดนั้นๆครับถ้าเกิดเราจะแบ่งออกมาเป็นแบบหลักๆมันก็ได้อยู่5แบบซึ่งมาจาก5ภูมิภาคครับ เรามาเริ่มกันที่แบบโตเกียวครับแบบโตเกียวเนี่ยเราจะเห็นแล้วจะดูว่าเป็นปลายแหลมเลยนะครับจะเป็นแบบที่ยาวที่สุดถ้าเกิดเปรียบเทียบกับภูมิภาคอื่นนะครับปลายแหลมปลายมีดเนี่ยตัดเฉียงลงมานะครับมันก็เหมือนกับตัวซากิมารุทาโกะแต่มันก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับก็เป็นแบบคมเดียวส่วนใหญ่อันนี้เนี่ยก็จะทำเป็นขัดเงานิดหน่อยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นแบบโตเกียวนะครับ ต่อไปแบบนาโกย่าทรงเล็กกระทัดรัดนะครับสั้นๆหน่อยตรงๆก็คมเดียวเหมือนกันนะครับต่อไปเป็นแบบเกียวโตครับแบบเกียวโตอันนี้ก็เป็นทรงที่เป็นเอกลักษณ์มากที่สุดเลยก็คือตรงสันเนี่ยเขาจะหนาแล้วก็ตรงใบมีดเนี่ยจะเรียวบางตรงสันที่หนาเนี่ยมันก็มีเหตุผลของมันนะเอาไว้ใช้งานที่จำเป็นเลยล่ะและส่วนตัวผมคิดว่าแบบเนี้ยดูดีดูเท่ถ้าเกิดจะซื้อสะสมแบบเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ผมแนะนำนะครับต่อไปก็เป็นแบบโอซาก้านะครับแบบโอซาก้านี่อาวุธลับเลยนินจานะครับดูแล้วเหมือนกับพร้อมรบแล้วก็ทำปลาไหลไปด้วยนะครับก็จะดูดิบๆหน่อยนี่ก็เท่ดีนะครับต่อไปแบบคิวชูนะครับแบบคิวชูเนี่ยก็จะเหมือนคามะอุซุบะหน่อยๆผสมกับซันโตคุสั้นๆนะครับดูแล้วก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่คราวนี้เนี่ยมีดปลาไหลแต่ละตัวเนี่ยนะครับมันก็ถูกคิดค้นในรูปแบบที่ต่างกันมันมีเหตุผลของมันนะครับยกตัวอย่างเวลาการทำปลาไหลของโตเกียวเนี่ยเขาจะลงมีดแรกหรือเปิดแผลของปลานะครับจากด้านบนของปลาครับจากหลังของปลารูปแบบของมีดมันก็เลยออกมาเป็นทรงปลายแหลมนะครับเพื่อที่จะทำงานได้ง่ายจากทาง ด้านบนของปลานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นในแบบของโอซาก้าหรือว่าในแบบของเกียวโตเนี่ยนะครับเขาจะเริ่มเปิดปลาไหลจากทางท้องครับคราวนี้รูปแบบเขาก็ไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหมครับรูปแบบการใช้งานว่าเอ๊ะฉันจะเปิดทางท้องก่อนรูปแบบโตเกียวจะเปิดทางหลังก่อนคราวนี้เนี่ยมันก็คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มีดของปลาไหลแต่ละภูมิภาครูปทรงไม่เหมือนกันครับ แต่ไม่ว่าเราจะเปิดตัวปลาไหลจากทางด้านบนหรือทางด้านล่างนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยการเตรียมปลาไหลเนี่ยผลลัพธ์ก็จะออกมาเหมือนกันครับคือเราจะเตรียมปลาไหลออกมาให้เป็นรูปทรงของ butterfly หรือว่าผีเสื้ออย่างที่เพื่อนๆลองหลับตานึกภาพนะเราก็จะเห็นว่าปลาไหลเนี่ยมันแบะออกใช่ไหมครับเป็นแผ่นๆอันนั้นน่ะเขาเรียกว่า butterfly นะครับคราวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าแต่ละภูมิภาคจะทำออกมาเป็นรูปแบบเดียวกันก็คือ butterfly นะครับเป็นแผ่นๆสวยๆเนี่ยแต่แต่ละภูมิภาคก็มีการให้ความร้อนหรือการทำกรรมวิธีทำอาหารเนี่ยไม่เหมือนกันอีกโตเกียวเอาไปนึ่งก่อนแล้วค่อยเอาไปย่างแต่ถ้าเกิดเป็นโอซาก้าหรือที่อื่นๆเนี่ยสดๆเลยย่างเลยทาซอสเลยอันนี้ก็ไม่เหมือนกันนะครับ โอเคหลังจากที่เราคุยกันมาได้สักพักเนี่ยคราวนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าโอ้โหแต่ละที่เนี่ยนะทำปลาไหลไม่เหมือนกันเลยมีดก็ไม่เหมือนวิธีการปรุงสุกก็ไม่เหมือนกันโตเกียวนึ่งที่อื่นไม่นึ่งใช่ไหมครับแต่มันมีอย่างหนึ่งครับที่เหมือนกันทุกที่เลยก็คือปลาไหลจะต้องมีชีวิตอยู่จนกระทั่งปรุงสุกครับแต่ละที่นะเขาจะมีถังนะครับจะเป็นถังไม้ไผ่หรือจะเป็นถังอะไรก็แล้วแต่แต่ในถังนั้นเนี่ยจะต้องอัดน้ำแข็งเยอะๆมีน้ำนะครับให้มันเย็นแบบเย็นเยือกเลยและเอาปลาไหลเนี่ยใส่เข้าไปในนั้นครับเพราะอะไรเพราะเขาจะน็อกปลาไงปลาเวลามันเย็นมากๆคราวนี้มึนใช่ไหมครับเริ่มชาคราวนี้เคลื่อนไหวช้าปลาไหลเนี่ยตัวเรียวยาวมีเมือกเยอะด้วยการที่จะทำเอาปลาไหลมาวางบนเขียงถ้าปลาไหลยังเคลื่อนไหวได้ตามปกติเนี่ยโอ้โหคราวนี้ดูไม่จืดเลยใช่ไหมครับแต่ถึงแม้ว่าเราจะน็อกปลาแล้วก็ตามปลาไหลเคลื่อนไหวช้าลงแล้วก็ตามการที่เราจะทำปลาไหลให้มันอยู่นิ่งๆบนเขียงเนี่ยมันยากครับคราวนี้เนี่ยเขาก็มีอุปกรณ์ช่วยครับไม่ได้เพิ่งมีนะมีมานานแล้วเขาจะมีลิ่มหรือเข็มครับอย่างนี้ เขาเรียกว่าเมอูชิครับ คราวนี้เนี่ยเข็มเนี่ยนะครับเวลาเอาปลาไหลขึ้นมาเนี่ยเอาหัวปลาไหลมาไว้ทางนี้ใช่ไหมครับเอาเข็มมาปุ๊บตอกใส่หัวเลยครับปั้งมีดปลาไหลตอกปั้ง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 ใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยหัวของปลาไหลเนี่ยถูกล็อกอยู่กับเขียงแล้วคราวนี้เชฟทำงานง่ายจะเปิดจากทางข้างบนหรือจะเปิดจากทางท้องอะไรก็แล้วแต่รีบทำใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยทำงานง่ายเลย โดยปกติแล้วเชฟญี่ปุ่นที่เป็นเชฟเฉพาะทางในการทำปลาไหลเนี่ยนะครับใช้เวลา2นาทีเองนะทำปลาไหลได้3ตัวโอ้โหไม่รู้จะรีบไปไหนใช่ไหมครับแต่ก็นี่ก็คือความชำนาญทางวิชาชีพของเขานะครับอ้าวก็ลองดูกัน โอเค แถมจากที่เราพูดกันเรื่องมีดปลาไหลกันไปแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้เนี่ยจากที่เราคุยกันว่า ร้านโตเกียวเนี่ยเขานึ่งก่อนแล้วเอาไปย่าง แต่ถ้าเกิดที่อื่นเนี่ยย่างเลยใช่ไหมครับ คราวนี้จากการที่เราไปดูมีดมาจากทั่วประเทศญี่ปุ่นเนี่ยแน่นอนต้องมีกินด้วยใช่ไหมครับ คราวนี้เนี่ยอยากจะแนะนำร้านอาหารที่เป็นร้านสำหรับปลาไหลโดยเฉพาะนะครับ อยู่2ที่เดี๋ยวเราคุยกันที่แรกก่อนที่เนี่ยค่อนข้างดังนะครับ ร้านชื่อว่าโนไดวะอยู่โตเกียว ร้านนี้เนี่ยโอ้โหเขาก็ขึ้นชื่อนะฮะในเรื่องของการที่ได้ปลาไหลที่เขาบอกว่าดีที่สุดไขมันน้อยนะครับ เนื้อเยอะอร่อย วันวันหนึ่งเนี่ยก็ขาย500ตัวครับ เยอะไม่เยอะนะครับ คนก็ชอบไปทานกัน ต่อไปร้านนี้ไม่ดัง อร่อยมาก และไม่อยากบอกด้วย เพราะว่ากลัวไปครั้งต่อไปแล้วต้องไปรอคิว ร้านเนี่ยอยู่ที่เมืองกิฟุนะครับ ในเขตของเซกิ ร้านนี้เนี่ยไม่มีอยู่ในเว็บไซต์หรืออะไร เพราะว่าเป็นร้านที่ค่อนข้างอยู่ต่างจังหวัดนะครับ แต่ตอนนั้นที่ไปโรงงานมีดของแม็กเนี่ยคุณหัวหน้าโรงงานพาไปทานมื้อกลางวันนะครับ การที่เราจะรู้ว่าร้านปลาไหลร้านไหนเนี่ยที่คิดว่าเป็นร้านที่มีคุณภาพนะครับ ก็คือเวลาเปิดประตูเลื่อนของร้านเข้าไปเนี่ยกลิ่นถ่านกลิ่นย่างกลิ่นปลาไหลเนี่ยจะพัดเข้ามาซัดหน้าเต็มๆเลยฮะ คือมันย่างทั้งวันน่ะ มันย่างไม่มีหยุดน่ะ หยุดก็แต่เมื่อร้านปิดเท่านั้นน่ะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นมันก็อยู่ตรงนั้นน่ะไม่ไปไหนนะครับ ร้านเนี่ยไม่มีป้ายภาษาอังกฤษนะ แต่ว่าร้านชื่อว่าซูมิมารุครับ อันเนี้ยชอบเป็นพิเศษนะครับ ก็เป็นปลาไหลย่างนะครับ แล้วก็ในซุปเขาเนี่ยมีพวกหัวใจปลาไหล มีเครื่องในปลาไหลอยู่ในซุปด้วยนะครับ อร่อยมาก เดี๋ยวรอบหน้าไปเองนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปทานแล้วก็จะถ่ายรูปมาให้ดูใหม่ อ้าว คราวเนี้ยจบแล้วล่ะ ก็หวังว่าคลิปมีดอุนางิจะ มีข้อมูลหรือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เพื่อนๆอาจจะสนใจนะครับ ก็หวังว่าคราวหน้าเดี๋ยวจะเอามีดทรงแปลกๆมาคุยกันใหม่อีกนะครับ อ้าว คราวนี้ก็ขอบคุณครับ จบแล้ว